โอเคครับ อันนี้เรามาดู เรื่องของการดำเนินการของเซตต่อนะครับ จากคราวที่แล้วที่เราจากตอนที่แล้วที่เรา พูดถึง ความหมายของเซตไปแล้วนะ การดำเนินการทางคณิตศาสตร์ของเซตนะครับ จริงๆก็มีเยอะนะแต่ว่าเราก็จะมาดูตัวที่เป็นตัวพื้นฐานหลักๆนะ ทีนี้เวลาเราจะพูดถึงการดำเนินการอะไรทางคณิตศาสตร์นะสิ่งแรกเลยที่เราจะต้องรู้ก่อนก็คือว่า เวลาเราบอกว่าเซตสองเซต มันเท่ากันเนี่ย นะมันหมายความว่าอะไรนะเพราะว่าเวลาเราดำเนินการทางคณิตศาสตร์อะไรก็แล้วแต่ก็จะเห็นว่าเราบอกว่าอันนี้ดำเนินการอย่างนี้อย่างนี้เสร็จแล้วเท่ากับตัวนี้นะ ความหมายเรามันเราต้องชัดเจนกับว่าไอ้คำว่าเท่ากับ มันหมายความว่าอะไร ในกรณีของเซตนะครับเราบอกว่าถ้าเราจะกล่าวว่าเซต A เนี่ยมันเท่ากับเซต B ความหมายของเซต A เท่ากับเซต B ก็คือ เราบอกว่าถ้า A เป็นสับเซตของ B และ B เป็นสับเซตของ A ด้วย นะเราจะเรียกว่า A กับ B เนี่ย มันเท่ากัน นะ ตรงนี้ถ้าเราเขียน แผนภาพเวนเนี่ยนะก็จะเห็นตัวนี้ได้ไม่ยากนะครับก็คือ เดี๋ยวผมย้ายตรงนี้ขึ้นไปก่อน นะครับ ถ้าเราเขียนแผนภาพเวนเนี่ย อันนี้เป็น space นะ ตามปกติถ้าเราบอกว่าเรามีเซต A นะครับแล้วก็เราบอกว่า A เป็น subset ของ B อ่ะเดี๋ยวเราเขียนเซต B ก่อนนะครับสมมุติตัวนี้เป็นเซต B แล้วเราบอกว่า A เป็น subset ของ B นั่นก็หมายความว่า A จะต้องอยู่ข้างใน B แบบนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเราบอก A เป็น subset ของ B ในกรณีทั่วไป เราไม่สามารถจะบอกได้ว่า B เป็น subset ของ A ด้วย ใช่ไหมครับเพราะว่าถ้า A เป็น subset ของ B หมายความว่า A อยู่ใน B แต่ B ไม่ได้อยู่ใน A นะ B มีส่วนที่อยู่นอก A อยู่ นะครับเพราะในกรณีนี้คือ A เป็น subset ของ B A เป็น subset ของ B แต่ถ้าเราบอกว่าถ้า A เป็น subset ของ B และ B เป็น subset ของ A ด้วยก็หมายความว่า B ก็ต้องอยู่ใน A ด้วยและ A ก็อยู่ใน B ด้วย สิ่งที่จะทำให้สิ่งนั้นเป็นจริงได้ มีเพียงอย่างเดียวก็คือว่าทั้ง A และ B เนี่ยจะต้องมีขอบเขต เดียวกัน นะครับ ทั้ง A และ B จะต้องมีขอบเขตเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราบอกได้ว่าสมาชิกของ B ทุกตัวก็จะเป็นสมาชิกของ A และในขณะเดียวกันสมาชิกของ A ทุกตัวก็จะเป็นสมาชิกของ B ด้วย นะครับ นั่นคือความหมายของ การเท่ากันของเซตนะก็คือถ้าสมาชิกของ A ทุกตัวเป็นสมาชิกของ B และสมาชิกของ B ทุกตัวก็เป็นสมาชิกของ A เราเรียกว่า A กับ B เป็นเซตที่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ ความหมายอันแรกของการเท่ากันของเซต ครับ ต่อมา <coughs> Union และ intersection นะครับ เราบอกว่า เซต C จะมีค่าเท่ากับ A union กับ B นะใช้สัญลักษณ์ตัว U แบบนี้นะครับหรืออาจจะใช้สัญลักษณ์ บวก ก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่เราจะในที่นี้เราอาจจะใช้สัญลักษณ์บวกเป็นหลักเพราะว่ามันสะดวกดีนะครับแต่ว่าในหนังสือคณิตศาสตร์ส่วนใหญ่อาจจะใช้สัญลักษณ์ union แบบนี้นะครับเพื่อไม่ให้สับสนกับเครื่องหมายบวก เราบอกว่าเซต C เป็น union ของ เอ่อ C เขียนในรูปของ union ของ A กับ B เนี่ยคือ A C เท่ากับ A union B เนี่ย นะครับความหมายของตัวนี้ก็คือบอกว่า สมาชิก ของ C เป็น สมาชิกของ A หรือ B นะครับ คีย์ของเรื่องก็คือคำว่าหรือตรงนี้ หมายความว่า ถ้าเรามีเซต A กับเซต B แล้วเราบอกว่าเซต C เป็นเซตที่เราสร้างขึ้นมาใหม่โดยเขียนอยู่ในรูปของ union ของ A กับ B เนี่ยความหมายของมันก็คือว่า สมาชิกของ C จะต้องเป็นสมาชิกของ A หรือสมาชิกของ B นะครับเราจึงเรียกว่า C เป็น union ของ A และ B นะครับ ซึ่งเหมือนเดิมนะครับตรงนี้เราสามารถจะเขียนอธิบายโดยใช้แผนภาพเวนได้ ใช่ไหมถ้าเราบอกว่าเรามีเซต A แล้วเราก็มีเซต B A กับ B ไม่จำเป็นจะต้องเท่ากันนะครับก็คือมันอาจจะ มีส่วนร่วมกันได้แล้วก็มีส่วนที่ไม่ร่วมกันหรืออาจจะไม่ร่วมกันเลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่ร่วมกันเลยก็จะไม่มีไอ้ตรงส่วนที่ร่วมกันตรงนี้ นะครับ เสร็จแล้วเราบอกว่าเซต C ที่เกิดจาก union ของ A กับ B เนี่ย ก็คือเซตที่ มีสมาชิกร่วมระหว่าง A และ B เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือ C นะครับ C ก็คือ A union B หรือ A บวก B ก็ฝากหมายความว่าถ้าอะไรก็ตามที่เป็นสมาชิกของ A หรือสมาชิกของ B มันจะเป็นสมาชิกของ C ด้วย ครับโอเคนั่นคือความหมายของคำว่า union นะครับ ส่วนคำว่า intersection เวลาเราเขียน intersection เนี่ยนะครับถ้าเราบอกว่า D คือ intersection ของ A กับ B เนี่ยเราก็จะเขียน เป็น U หัวกลับนะอันนี้ก็อาจจะให้ตรงกันข้ามกับ union แต่ว่าที่เราสัญลักษณ์ที่เราจะใช้ส่วนใหญ่เราจะใช้ในที่นี้นะครับ จะใช้สัญลักษณ์เหมือนกับการคูณก็คือเอาสัญลักษณ์ของ A กับ B มาวางติดกัน ในตำราคณิตศาสตร์ส่วนใหญ่น่าจะใช้สัญลักษณ์แบบนี้แต่อันนี้เพื่อความสะดวกนะครับ ความหมายของ D มีค่าเท่ากับ A intersect B เนี่ยนะครับก็คือ เราบอกว่า สมาชิก ของ D เป็น สมาชิก ของ A และ B นะคีย์อยู่ตรงคำว่าและนะครับ อันนี้จะแตกต่างกับกรณีของ union union ใช้คำเชื่อมด้วยคำว่าหรือนี้ intersection เชื่อมด้วยคำว่าและนั่นหมายความว่าถ้าเราบอกว่า D เป็น intersection ระหว่าง A กับ B นะครับความหมายก็คือว่า สมาชิกของ D จะต้องเป็นสมาชิกของ A และ B และนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เป็นสมาชิกของ A แต่ไม่ใช่สมาชิกของ B ก็จะไม่ได้เป็นสมาชิกของ D หรืออะไรที่เป็นสมาชิกของ B แต่ไม่ได้เป็นสมาชิกของ A ก็จะไม่ใช่สมาชิกของ D D จะเป็น สมาชิกสมาชิกของ D จะต้องเป็นสมาชิกของ A และ B นะ ซึ่งในกรณีของแผนภาพเวนเนี่ยเราก็สามารถจะบอกได้ว่า D ในที่นี้ก็คือ ส่วนนี้ ตรงนี้คือ D เห็นไหมครับ ก็คืออะไรก็ตามที่เป็นสมาชิกร่วมระหว่าง A กับ B ก็คือ intersection ของ A กับ B นะครับ โอเคเพราะฉะนั้นนี้ก็คือความหมายของ union กับ intersection ครับ ทีนี้จาก นิยามหรือความหมายของ union กับ intersection เนี่ยเราพบว่าตัว union กับ intersection เนี่ยนะครับมันจะมี สมบัติอะไรบางอย่างที่คล้ายๆกับ ตัวเลข ครับ ตรงนี้ผมจะ ไม่พิสูจน์นะครับแต่ว่า เดี๋ยวจะให้เราไปลองพิสูจน์ดูนะซึ่งมันค่อนข้างตรงไปตรงมามากแล้วก็วิธีที่ง่ายที่สุดที่จะพิสูจน์สมบัติพวกนี้คือการใช้แผนภาพเวนนะครับ ก็คือเราบอกว่าถ้า เราเอา A มา union กับ B มันจะเท่ากับเอา B มา union กับ A ตรงนี้ก็ตรงไปตรงมาใช่ไหมครับ เวลาเราบอกว่า A union กับ B ก็คือเซตที่เป็นสมาชิกสมาชิกเป็นสมาชิกของทั้ง A หรือ B นั่นหมายความว่าเราจะดู A ก่อนแล้วไปดู B หรือดู B ก่อนแล้วไปดู A ไม่มีความแตกต่างใช่ไหมครับ ขอให้มันเป็นสมาชิกของทั้ง A และเอ่อหรือ B ก็พอนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ชัดเจนตรงไปตรงมา ต่อมานะครับ <coughs> เราบอกว่าถ้าเราเอา A ไป union กับ B แล้วค่อยไป union กับ C มันจะเท่ากับเอา B กับ C union กันก่อน แล้วค่อยมา union กับ A ตรงนี้ก็ค่อนข้างตรงไปตรงมาเช่นเดียวกันนะครับ A union กับ B ก็คือสมาชิกเป็นทั้งของ A หรือ B เสร็จแล้วไป union กับ C อีกทีหนึ่งก็คือเป็นสมาชิกเป็นทั้งของ A หรือ B หรือ C นั่นหมายความว่าเราจะดูใครก่อนก็ได้ จะดู A ก่อนดู B ก่อนดู C ก่อนได้หมด ไม่ได้มีปัญหาเรื่องลำดับว่าจะดูใครก่อนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ค่อนข้างตรงไปตรงมา ต่อมาบอกว่าถ้า B เป็น subset ของ A หมายความว่า A union กับ B จะเท่ากับ A อันนี้ก็ตรงไปตรงมาอีกใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้า B เป็น subset ของ A นั่นหมายความสมาชิกของ B ทุกตัวจะต้องเป็นสมาชิกของ A เอา B ไป union กับ A สมาชิกของ B เป็นสมาชิกของ A อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไป union ก็คือ A ตัวเดิม เพราะว่าสมาชิกคำว่า union คือเป็นสมาชิกของ B หรือ A แต่ B ทุกสมาชิกทุกตัวของ B เป็นสมาชิกของ A อยู่แล้ว เพราะ B เป็น subset ของ A ใช่ไหมครับนั่นอันนี้ก็ตรงไปตรงมา A union กับ A ได้ A นี่ก็ตรงไปตรงมา เพราะ A ก็เป็น subset ของตัวมันเองอยู่แล้ว ใช่ไหมครับ A union กับเซตว่าง จะได้ A เห็นไหมครับ เพราะว่าเซตว่างไม่มีอะไรอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็ <coughs> A union กับ space จะได้ space เพราะว่า A เป็น subset ของ space แน่นอน เพราะว่าทุกเซตต้องเป็น subset ของ space ตามนิยามที่เราพูดไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ ทีนี้ เรามาดูในส่วนของ intersection บ้างนะครับ เราบอกว่า B A intersect กับ B จะเท่ากับ B intersect กับ A อันนี้ก็ตรงไปตรงมาใช่ไหมครับเราบอกว่า intersection ก็คือถ้าเป็นสมาชิกของ A หรือเออเป็นสมาชิกของ A และ B มีความหมายเดียวกันกับเป็นสมาชิกของ B และ A ลำดับไม่ได้มีผลอะไรนะครับ A intersect กับ B แล้วค่อยไป intersect กับ C จะมีค่าเท่ากับเอา B กับ C intersect กันก่อนแล้วก็ intersect กับ A A intersect กับ B ก็คือต้องเป็นสมาชิกของ A และ B แล้วไป intersect กับ C นั่นก็หมายความว่าเป็นสมาชิกของ A และ B และ C ก็เหมือนเดิมใช่ไหม ลำดับไม่ได้มีผลอะไรจะเป็นของใครก่อนหลังก็ได้แต่ว่าต้องเป็นและของทุกตัวเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ตรงไปตรงมานะครับ ต่อมา A intersect กับ B union กับ C จะเท่ากับ A U อ่า intersect กับ B union กับ A intersect กับ C นะครับ B union กับ C ก็คือจะต้องเป็นสมาชิกของทั้ง B หรือ C ใช่ไหมครับเสร็จแล้วเราไป intersect กับ A นั่นหมายความว่ามันจะต้องเป็นสมาชิกของ B หรือ C และ A นะครับ B หรือ C และ A คำว่า B หรือ C และ A หมายความว่าเป็นสมาชิกของ B และ A หรือเป็นสมาชิกของ B และ C ใช่ไหมครับเพราะว่า B หรือ C ก็คือทั้ง B ทั้ง C ก่อน แล้วค่อยเป็นและกับ A เพราะฉะนั้นถ้าอะไรก็ตามที่เป็นสมาชิกของ B และเป็นสมาชิกของ A หรือเป็นสมาชิกของ C และเป็นสมาชิกของ A ก็จะเข้าในเงื่อนไขนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะซับซ้อนนิดนึงแต่ว่าก็ค่อนข้างตรงไปตรงมานะครับก็คือ A intersect กับ B หรือ A intersect กับ B union กับ C เนี่ยเท่ากับ A intersect กับ B บวก union กับ A intersect กับ C ครับถ้า A เป็น subset ของ B นะครับหมายความว่าถ้าเอา A เป็น intersect กับ B จะได้ A ใช่ไหมครับ A เป็นส่วนหนึ่งของ B สมาชิกทุกตัวของ A เป็นสมาชิกของ B พอเอา A เป็น intersect กับ B เราใช้คำเชื่อมว่าและใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นสมาชิกของทั้ง A และ B ก็คือ A นั่นเองเพราะ A มันฝังอยู่ใน B นะครับนั่นนี่ก็ตรงไปตรงมา A intersect กับตัวเองก็ได้ตัวเองกลับมาอันนี้ก็ชัดเจน A intersect กับเซตว่าง นะ จะได้ เซตว่าง นะครับ เพราะว่าเซตว่างไม่มีสมาชิกไป intersect กับ A ก็ไม่มีตัวไหนที่จะอยู่ใน A เลย แล้วมันก็จะกลายเป็นเซตว่าง และ A intersect กับ space จะได้ A เพราะ A เป็น subset ของ space เพราะฉะนั้นมันก็จะเข้าเงื่อนไขนี้ นะครับ <coughs> โอเค เพราะฉะนั้นนี้ก็คือ ความหมายของการ intersect อ่า union กับ intersection นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูต่อนะครับว่าจากความหมายของ union กับ intersection เนี่ยมันจะนำไปสู่ ความสัมพันธ์บางอย่างนะฮะที่เดี๋ยวเราจะพบว่ามีความสัมพันธ์ ใน ทฤษฎีความน่าจะเป็น นะครับ เดี๋ยวเราจะดูตรงนี้ในตอนต่อไป